บ้างไม่รู้บ้าง
นะ เคล็ดลับในการจะให้ทัน อยากได้ไหม
อยากได้
อยากได้นะ อยากได้ต้องเอาไปนะให้แล้วต้องเอานะ เอาใจไว้ที่เท้าค่อยจะใส่ใจ สมมติจะก้าวเท้าข้างซ้ายเนี่ยนะเอาใจไว้ที่เท้าข้างซ้าย พอใส่ใจอยู่ที่เท้าแล้วเราก็ก้าวเท้ามันจะเห็นหมดเลย พอก้าวเสร็จใจต้องไปอยู่กับฝ่าเท้าต่อ พอใจอยู่กับฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน เราจะเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนักอย่าด่วนก้าวแล้วนะหยุดก่อนเอาใจไปไว้ที่เท้าก่อน แล้วก็ก้าวอีกมันจะเห็นการก้าวหมดพอก้าวเสร็จเอาใจไว้ที่ฝ่าเท้าอีกแล้วค่อยเคลื่อนจะเห็นตัวเคลื่อนเท้าหนักนี่คือเคล็ดลับ ได้หรือยัง ได้เคล็ดลับหรือยัง ได้แล้วจะหลุดไหมคราวนี้ ใส่ใจมันจะไม่หลุด นอกจากหลงลืมไม่ได้ใส่ใจมันก็หลุดง่าย เข้าใจนะ ยืนสบายๆ มือสองข้าง จับข้างหน้าได้หรือจับนี้สิ อย่าไปอุ้มนี้นะมันจะเกร็งต้อง จับปล่อยไปนี้ จับด้านหลังได้ จับแบบนี้ ปล่อยมือได้ปล่อยนี้ แล้วก็กอดอกได้กอดท่านี้ สี่ท่า เลือกเอาท่าที่มันดีที่สุดท่าไหนดีที่สุด ท่าดีทำให้เราไม่เกร็งทำให้เดินสบาย ปัญหาก็คือเกร็ง ต้องเดินไปจนมันไม่เกร็งจึงจะเดินสบายถ้ายังเกร็งอยู่ ก็ยังลำบากอยู่ นะตรงนี้ต้องปรับบ่อยๆมือสองข้างแขนสองข้างเปลี่ยนท่าบ่อยๆมันจึงจะไม่เกร็ง เอาปล่อยน้ำหนักไปไว้บนขาซ้ายนี้ เห็นตัวเคลื่อนไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่เรียกว่าใส่ใจแล้วเห็น ปล่อยน้ำหนักไปที่เท้าขวาเห็นมันเคลื่อนไหม เห็นด้วยการใส่ใจ ไปทาง ซ้ายอีก เห็นมันไปชัดเจนไหม เห็นด้วยการใส่ใจ ไปทางขวาอีก เห็นมันไปชัดเจนไหม เห็นด้วยการใส่ใจอันนี้ใส่ใจ ฝ่าเท้าข้างซ้ายและไปทางซ้าย มีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบนฝ่าเท้าไหม นี่รู้ได้ด้วยการใส่ใจใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาอีก
วางมือลงสบาย
เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีไหม
ๆรู้อาการของร่างกายขณะที่เรานั่ง
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายไปทางซ้ายอีกเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักมาไหม
ทั้งส่วนให้ผ่อน
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาอีกเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหม
เริ่ม
เคลื่อนมาให้รู้ก่อนหรือหนักมาก่อน
หายใจเข้าก็รู้หายใจ
เคลื่อนแล้วหนักใช่ไหมเอาไปทางซ้ายอีกชัดเจนไหมเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักชัดเจนไหม
อยู่แบบไม่ต้อง
ไปทางขวาอีกเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักชัดเจนไหม
ก็ หายใจ ใจให้โล่งๆเบาๆ
หยุดนิ่งๆสบายๆหยุดยังไม่ต้องโยกไม่ต้องโยกหยุดยืนเท้าขวานั่นนะยืนมาเท้าขวาหยุดนิ่งๆปล่อยเท้าซ้ายโล่งๆเบาๆมองมาที่นี่แล้วจะก้าวอยู่นะ
สังเกตเห็นร่างกาย ขณะที่หายใจ
แล้วก้าวใส่ใจเท้าซ้ายแล้วก้าวเล่นๆแบบนี้นะเนี่ยก้าวนี้
มีสติระลึกรู้
อย่าไปเอาจริงเอาจังก้าวเล่นๆนี้
หายใจออกก็รู้อานาปาน
เข้าใจไหมเอาใหม่อ่ะ
ใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้
เท้าซ้ายกลับไป สังเกตเท้าซ้ายเหวี่ยงไปเล่นๆนี้
ปล่อยวางเรื่อง
รู้ไหมเนี่ยรู้ไหม
ทำตาม
อย่าเพิ่งโยกนะก้าวเสร็จแล้วอย่าโยกอย่าโยกแล้วจะเสียโอกาส
ตาม กำลังมีอยู่
เสียโอกาสในการรับรู้การเคลื่อนอย่าเพิ่งโยกไปใส่ใจฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยโยก
สนใจ
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วไป
หายใจ
เห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักไหมเนี่ยใส่ใจแล้วไปมันจะเห็นเคลื่อนหนักอย่างนี้ถ้าเรารีบไปเร็วๆมันจะมองไม่เห็น ใส่ใจเท้าข้างขวาแล้วเหวี่ยงเล่นๆนี้
ที่กล่าว
เห็นมันเหวี่ยงไปไหม เนี่ยเห็นได้ในการใส่ใจใส่ใจฝ่าเท้าทันทีแล้วไปช้าๆเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหม
ทวาร เป็นการ
ใส่ใจเท้าข้างซ้ายก้าวเล่นๆนี้
ตั้งขาให้ตรง
ทันไหมเนี่ยทันไหมใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเดินไปเรื่อยๆชัดเจนไหมหนักเคลื่อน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 ไปเรื่อยๆเนี่ย
รู้ ทวาร มีสติระลึกรู้เฉพาะหน้า
ตึงแล้วหยุดใส่ใจเท้านี้ก้าวเล่นๆเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหม
หน้า เฉพาะหน้า
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน
ลมหายใจเข้าลมหายใจออก
เห็นตัวเคลื่อนเท้าหนักไหมตึงนิดๆใส่ใจเท้าหลังก้าวเล่นๆเนี่ยทันไหม
เฉพาะหน้า การมีสติระลึกรู้
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมตึงนิดๆใส่ใจเท้าหลังก้าว
ต่อเนื่อง ขณะที่หายใจเข้าก็รู้
ทันไหมเนี่ย ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนก้าวยาวไปจะทำให้ลำบากตอนเคลื่อนใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน
ใจโล่งๆเบาๆ
เห็นหนักเพิ่มขึ้นเคลื่อนขึ้นไหมเนี่ยมันไปลำบากนะเพราะก้าวยาวตรงนิดๆก้าวสั้นๆก้าวนิดเดียวพอ
ก็พยายาม ก้าวให้ ตรง
นิดเดียวอย่าไปสุดอย่าไปสุดไปแค่ครึ่งเดียวเอาผักนะเอามากไปผักมากไป ไปทำข้าวมากไปเอาครึ่งเดียวครึ่งเดียว ใส่ใจแล้วเคลื่อน ถึงไม่หยุดอย่าไปงอเข่า
มีสติระลึก
ทำตรงๆแล้วก็ก้าวไปนิดเดียวพอ ไม่ต้องงอเข่า นิดเดียวไปตรงๆใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน
หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้
รู้สึกตึงแล้วหยุดนิ่งๆใส่ใจเท้าข้างซ้ายเหยียบเล่นๆนี้
ใจที่เข้า ก็รู้ลมหายใจ
นิดเดียวอย่างงออย่างงอ
หายใจออกยาวก็รู้
ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน
ลมหายใจเข้า
ตึงนิดๆเท้าหลังให้หย่อนไม่ต้องงอเวียงเท้าเล่นๆเลยเวียงเท้าหลังเลย
หายใจออกสั้น เราก็รู้
ไม่ต้องงออย่างงอก็มันจะเกร็งใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน
มีสติระลึก
เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมเคลื่อนไปข้างหน้า
เข้า
ทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าหน้า ทิ้งไปหมดเลยมีเท่าไรไปหมดเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมจึงนิดนิดสังเกตเท้าซ้ายก้าวสบายสบาย
สติ
ก้าวเล่นเล่น
รู้คือสบาย
สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน
รู้
มีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมด้านนี้จึงดูด้านนี้ก้าวเล่นเล่น เห็นการก้าวไหมใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน
รู้ว่าเราเดินทาง
เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมจึงนิดนิดใส่ใจก้าวทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมจึงนิดนิดใส่ใจแล้วก้าว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ไปงอเข่ามาเลยลำมวยจีน ถ้าไม่งอเข่ามันก็ไม่ลำมวยจีนใส่ใจเท้าหลังก้าวเท้าเล่นเล่น มันเลยไปเส้นก้าวมันมวยจีนใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน
ดูอาการที่ชัดเจน
สังเกตแล้วก้าว ก้าวเล่นเล่น
คืออะไร
ทันไหม
เข้า
ใส่ใจฝ่าเท้ามีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมจึงนิดนิดใส่ใจก้าวอีก
การทุกอย่าง
รู้ไหมเนี่ยรู้ไหมใส่ใจฝ่าเท้าเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม
การ
จึงนิดนิดใส่ใจเท้านี้เหวี่ยงเท้าเล่นเล่น รู้ไหมเนี่ยเหวี่ยงเท้ารู้ไหมใส่ใจแล้วเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีไหมจึงนิดนิดใส่ใจก้าวทันไหม เห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหมจึงนิดนิดใส่ใจก้าว ทันไหมเอาหยุดหยุด เอาเท้าตรงกันนะ จะบอกวิธีการกลับนะ อยู่ตรงๆก้าว เท้าขวาไปข้างหน้า สมมติเท้าขวาของอาจารย์ทางนี้นะ ทางนี้เป็นเท้าขวา เท้าขวาอยู่หน้า แล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าขวาให้หมดเท้าหน้า แล้วก็หยุดเนี่ย เวลาจะกลับเนี่ยนะ ดูนะ เท้าซ้ายอยู่หลังใช่ไหม เท้าซ้ายเนี่ยเราจะยกบิดเนี่ยบิดแล้วไปวางท้ายส้นในมุมฉากแบบนี้ วางให้ในมุมฉากจะไปนี่นะนี่เป็นตัวทีไม่เอาเป็นตัว L นี่ บิดเท้าซ้ายอันนี้เนี่ยเป็นตัวทีล่างเป็นตัว L ต่อส้นนี่เป็นตัว L เอาถอยหลังไปนี่มันจะเป็นตัว L อย่างนั้นนี่คือตัว L ถ้าเป็นตัว T ขาจะขัดกันตอนเคลื่อนถ้าเป็นตัว L ขาจะไม่ขัดกัน แล้วก็เทน้ำหนักไปตัวมันจะหมุนเองเทน้ำหนักไปที่ขาซ้าย มันหมุนเองแล้วหยดยกเท้าขวาบิดไปวางตรงกันห่างหนึ่งคืบ เทน้ำหนักไปทางขวาให้หมด ยกเท้าซ้ายบิดอีกครั้งหนึ่ง เทน้ำหนักไปทางซ้ายบิดไปทางซ้ายอย่าบิดมาทางขวา เทน้ำหนักไปให้หมด ยกเท้าขวาวางตรงกันห่างหนึ่งคืบเทน้ำหนักไปทางขวาให้หมด สังเกตเท้าซ้ายและก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนอย่าก้าวยาว ก้าวยาวมันจะเป็นมวยจีนเข้าใจไหม ก้าวสั้นๆก้าวสบายๆ ใส่ใจแล้วก้าวสบายๆทันไหมเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหมตึงนิดๆใส่ใจเท้านี้ก้าวสั้นๆทันไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมด้านนี้ตึงดูด้านนี้ก้าว เนี่ยรู้ทันไหม เห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักไหมด้านนี้ตึงดูด้านนี้ก้าว ทันไหม สังเกตแล้วก้าว รู้ไหมก้าวเท้ารู้ไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าวทันไหม สังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนเห็นมันหนักไหมสังเกตก้าว รู้ไหมใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นไหมที่ฝ่าเท้าใส่ใจก้าวอีก เห็นการก้าวไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นไหมใส่ใจก้าว ทันไหม เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมใส่ใจก้าวอีกเนี่ยทันไหม ก้าวสบายๆเคลื่อนสบายๆทำคอตรงๆใส่ใจแล้วก้าวเราจะทำการก้าว ก้าวเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าต่อแล้วเคลื่อนเราจะเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนักจนกระทั่งเท้าหน้าตึง ใส่ใจเท้าหลังก้าวเท้าเล่นๆนะก้าวเท้าสบายๆใส่ใจแล้วก้าวใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนเท้าหน้าตึงใส่ใจเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน ก้าวเล่นๆเดินไปสุดบิดตัวกลับเลย ก้าวสบายๆรู้ไหมใส่ใจเคลื่อนสบายๆชัดเจนไหม สังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนหยุดก่อนขึ้นก้าวเคลื่อนไปให้สุดแล้วหยุด เคลื่อนมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วหยุดใส่ใจเท้าหลังก้าว ทันไหมเราเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน มีหนักเพิ่มขึ้นไหมเอ็นก้าวเร็วเกินไป เคลื่อนยังไม่ต้องก้าวเคลื่อนไปให้สุดใส่ใจก่อนแล้วก้าว เนี่ยทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน อย่าเพิ่งก้าวนะหยุดใส่ใจเท้าหลังแล้วก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน หยุดใส่ใจเท้าหลังแล้วก้าว ทันไหมเนี่ยสังเกตแล้วก้าว รู้ไหมใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนตึงแล้วหยุดใส่ใจก้าว ทันไหมใส่ใจแล้วเคลื่อนพยายามอย่างงอเข่ามาก ทิ้งน้ำหนักไปหมดเข่าหลังไม่ต้องงอมากหย่อนนิดเดียวลงอย่างเล่นๆใส่ใจแล้วเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมตึงนิดๆเหวี่ยงเท้าเล่นๆทันไหมใส่ใจเคลื่อนสังเกตก้าว ทิ้งน้ำหนักไปให้หมด ทิ้งน้ำหนักไปไว้เท้าหน้าหมด แล้วก็หยุด ทำเท้าหน้าหนักเท้าหลังเบาแล้วก็หยุดก้าวเท้าหลังเล่นๆเนี่ยเบาไปนิดใส่ใจแล้วเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักมาให้หมดแล้วหยุดก้าวเล่นๆทันไหมใส่ใจแล้วเคลื่อนเห็นหนักไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว สังเกตก้าวรู้ไหม เห็นหนักไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว ทันไหมเนี่ยใส่ใจเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจแล้วก้าว รู้ไหม มีหนักเพิ่มขึ้นไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว ทันไหมใส่ใจเคลื่อนสังเกตก้าว รู้ไหม เห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักไหมตึงนิดๆก้าวเล่นเล่น ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนพยายามอย่างงอเข่า ก้าวเล่นเล่นอย่ายืดอย่างงอก้าวเล่นเล่น ใส่ใจแล้วเคลื่อนไม่ต้องดันจนยืดแค่ไปแล้วหย่อนแล้วก็เหวี่ยงเล่นเล่น ไม่ต้องงอถ้างอปั๊บมันจะเกะกะเหวี่ยงไปตรงๆใส่ใจแล้วเคลื่อนอันนี้พอแล้วเหวี่ยงเลยไม่ต้องงอ ใส่ใจแล้วเคลื่อนพอตึงแล้วหยุดไม่ต้องฝืนเหวี่ยงเท้าเลยอย่างงองอปั๊บมันจะเกร็งใส่ใจแล้วเคลื่อน ก้าวเล่นเล่น เคลื่อนสบายๆ เคลื่อนเลย ใส่ใจแล้วก้าวทันไหม ใส่ใจแล้วเคลื่อนสังเกตก้าว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนตึงนิดนิดใส่ใจก้าว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนตึงนิดนิดสังเกตก้าว ใส่ใจก้าว ใส่ใจเคลื่อนชัดเจนไหม หยุด ชัดเจนแล้วก็พอ นั่งลง ทันไหมล่ะทันไหมทันมากขึ้นไหม ทันมากขึ้นไหม ทำด้วยการใส่ใจความสำคัญอยู่ที่การใส่ใจ ทำให้เรารู้ทัน พอเรารู้ทัน สติก็ไว เห็นอาการของกายชัดเจน พอเห็นอาการของกายชัดเจนความชัดเจนมันจะเพิ่มขึ้น เริ่มไปตามความคิดของตัวเองทัน พอตามความคิดของตัวเองทัน ก็จะควบคุมใจของตัวเองได้แต่เราตามความคิดไม่ทันเราจะควบคุมใจของตัวเองไม่ได้นะ นั่งสบายๆนะ พับเพียบได้ขัดสมาธิได้ตามสะดวก แล้วก็วางมือไว้ตรงนี้ ให้มันสบายที่สุดนะนั่งแบบไหนสบายก็เอางั้น ไหนที่มันดีมันสบายดี ลำตัวตรงๆนี้แล้วก็วางมือขวาซ้ายลงบนมือซ้ายนี้ สังเกตตรงนี้ว่าตรงนี้ มองมาที่นี่มองมาที่อาจารย์นี่ มองมาตรงนี้นะมองมาที่นี่ ดูดีๆนะดูดีๆอย่ากระพริบตานะ ดูนะ ของเรามีอาการแบบนี้บ้างไหมมีไหม เดี๋ยวตกลงนี้มีไหมมีนี่ไหม ดูดีๆนะดูมันนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเป็นนี้อีกเนี่ย มีไหมของเรามีนี่ไหม แล้วสักพักมันเป็นนี้อีกมีไหม มีหรือไม่มี
มีเจ้าค่ะ
อีกสักพักมันเป็นนี้อีก มีไหม แล้วเดี๋ยวก็ตกลงมานี้อีก มีหรือไม่มี
มี
นั่งมองมันให้ชัดเจน สังเกตมันว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นนี้ เดี๋ยวมันก็ลงเนี้ย ลงแล้วมันไม่ขึ้นไม่ได้ต้องขึ้น ได้ไหมลงไปแล้วไม่ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้น แต่พอขึ้นไปแล้วไม่ลงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มันจะขึ้นลงมันอย่างนี้ตลอดเป็นธรรมชาติ ดูดีๆนะมันขึ้นตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก
หายใจเข้า
มันลงตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก
หายใจออก
มันขึ้นอีกเข้าหรือออก
เข้า
มันลงอีกเข้าหรือออก
ออก
รู้หรือยังลมเข้าออก ตัวนี้จะเป็นตัวบอกลมหายใจเข้าออก เวลาเราหายใจเข้าเนี่ยลมมันอัดเข้าไปในปอดปอดเราอยู่ตรงไหนน่ะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง ปอดมันอยู่ข้างบนพอลมอัดเข้าไปเต็มปอดมันเลยดันตัวยืดขึ้น นี่คือธรรมชาติ พอหายใจออกปอดพองลำตัวเลยตกลงนี้ พอเราหายใจเข้าอัดเข้าไปเต็มปอดมันดันตัวยืดขึ้น พอเราหายใจออกปอดพร่องลำตัวเลยตก เห็นไหม แล้วมันยืดขึ้นย่อลงไหม ตัวนี้จึงเป็นตัวบอกลมหายใจเข้าออก เราเลยรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยอาการนี้ ดูอย่างนี้ไปสักระยะหนึ่ง ต่อไปมันจะไปรู้เองในโพรงจมูกโดยอัตโนมัติรู้เข้าออกตรงนี้เอง พอมันรู้ตรงนี้เราดูที่นี่เลย แต่เบื้องต้นให้เราดูอย่างนี้ไปก่อน ดูอย่างนี้มันจะมีจุดดีคือไม่ไปบังคับลมหายใจ ถ้าไปดูตรงนี้เราจะบังคับลมหายใจ บังคับให้มันชัดเราก็เลยเหนื่อย ดูอย่างนี้เราไม่ต้องบังคับตัวยืดขึ้นย่อลงมันบอกการหายใจ ทำให้เราหายใจสบาย รู้ไหมลมเข้าลมออกตอนนี้รู้ไหม รู้หรือไม่รู้ รู้นะ วิธีที่สองจะดูว่าหายใจสบายหรือไม่สบายดูที่ความรู้สึก แน่นแน่นโล่งโล่งเอาลองสูดลมเข้า มันแน่นหรือมันโล่ง ปล่อยออก แน่นหรือโล่ง
โล
สูดเข้าอีก แน่นหรือโล่ง
แน่
ปล่อยออกอีก แน่นหรือโล่ง
โล
แน่นน่ะสบายไหมเวลาแน่นน่ะ
ไม่สบาย
โล่งน่ะสบายไหม
สบาย
เนี่ยตัวนี้เป็นตัวบอกถึงการหายใจสบายไม่สบาย หายใจถ้ามันรู้สึกแน่นอึดอัดติดขัดเรียกว่าไม่สบายถ้ามันรู้สึกโล่งโปร่งเบาก็สบาย เวลาหายใจเนี่ยบางครั้งมันก็แน่นอึดอัดบางครั้งมันก็โล่งบางครั้งมันมีทั้งแน่นและโล่งปนกัน บางครั้งโล่งด้วยแน่นด้วยปนกันบางครั้งแน่นอย่างเดียวบางครั้งโล่งอย่างเดียวเราดูความเป็นจริง การหายใจครั้งนี้เนี่ยมันแน่นหรือมันโล่ง แน่นก็ไม่สบายโล่งก็สบาย เขาเรียกว่าเวทนา วิธีต่อไปดูการกระทบสังเกตตรงโพรงจมูกตรงนี้ ในรูจมูกนิดๆนะดูตรงนั้น มีเย็นเย็นร้อนร้อนไหม มีหรือไม่มี
มี
เย็นเย็นร้อนร้อนมีไหม
มี
มี ดูดีๆมันเย็นตอนเข้าหรือเย็นตอนออก
เย็นเข้าเย็นตอน
ดูดีๆนะเย็นตอนหายใจเข้าหรือหายใจออก ตั้งใจดูมันดีๆ
เข้า ร้อนออก
ฮะ
ร้อน
เอาแน่เลย
เย็นเข้า
เย็นเข้าหรือเย็นออก
เย็นเข้า
นี่เย็นเข้าหรือเย็นออก นี่อ่ะ เอาไหนออก เวลาหายใจเข้าลมมันพัดเอาความเย็นข้างนอกมากระทบเลยต้องเย็น เวลาหายใจออกลมพัดเอาไออุ่นออกมากระทบเลยรู้สึกอุ่นๆร้อนๆนี่คือธรรมชาติเลยรู้สึกเย็นร้อน รู้สึกเย็นเพราะมันมีความเย็นมากระทบรู้สึกร้อนเพราะมันมีไออุ่นออกมากระทบเลยรู้สึกเย็นเย็นร้อนๆเราต้องการดูสี่อย่างเวลาหายใจเข้ารู้ลมที่กำลังเข้าแล้วก็รู้ความรู้สึกว่าหายใจเข้าสบายหรือไม่สบาย แล้วก็รู้ความรู้สึกเย็นเย็นร้อนร้อน
อย่า ทำความรู้สึกตัว
รู้สิ่งที่มากระทบรู้สี่อย่าง รู้ลมเข้าออกเขาเรียกว่ากายรู้สึกว่าหายใจสบายไม่สบายเรียกว่าเวทนา
ทำความรู้สึกตัว
รู้สึกถึงการกระทบเย็นเย็นร้อนร้อนเรียกว่าจิต เห็นความเย็นความร้อนที่มากระทบตัวนั้นคือตัวธรรม สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม
ไป ปฏิบัติ อย่าง ว่า อย่างแรก
หายใจเข้าเราต้องการรู้ถึงสี่อย่างหายใจออกเราต้องการมองให้เห็นสี่อย่าง
เดิน เรา ส่วน การเดิน
แต่เบื้องต้นมองให้เห็นแค่สองอย่างลมเข้า
จงกรม นั่ง
สบายไม่สบายเห็นเท่านั้นพอ
พยายาม นั่ง ตั้งแต่
ลมเข้าลมออกสบายไม่สบายเห็นเท่านั้นพอ เข้าใจไหมเข้าใจไหม
การ ปรับ เบื้องต้น
เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เข้าใจแล้วก็พอ
ค่อยๆปรับ
พอแล้ว
ให้ดีขึ้น